เราไปตามกันต่อที่สถานการณ์น้ำท่วมทางตอนเหนือของอำเภอสุโขทัยนะคะ ก็ตอนนี้ยังไม่คลี่คลายค่ะ โดยล่าสุดที่อำเภอสวรรคโลกนะคะ บ้านเรือนนับพันหลังที่อยู่ริมแม่น้ำยม ถูกน้ำท่วมสูงด้วยนะคะ คุณประภาพันธ์ลอมศรีเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่นมีรายงานสดเข้ามาค่ะ เชิญค่ะ
นี่เป็นสภาพถนนหมายเลข 101 หน้าองค์การบริหารส่วนตำบลคลองกระโจงอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะคะจะเห็นได้ว่าน้ำได้ไหลหลากเข้าท่วมจากฝั่งซ้ายไปยังฝั่งขวาค่ะและฝั่งซ้ายมือที่เห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นสภาพบ้านเรือนนะคะที่อยู่ริมแม่น้ำยมค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะถูกน้ำท่วมสูงกว่า1เมตรนะคะเนื่องจากถนนเลียบแม่น้ำยมนั้นถูกกระแสน้ำกัดเซาะจนพังเป็นแนวยาวกว่า10เมตรทำให้น้ำหลากเข้าท่วมอย่างรวดเร็วถึงตอนนี้ค่ะเรายังไม่สามารถเข้าไปถึงจุดที่ถนนขาดเนื่องจากกระแสน้ำไหลเชี่ยวที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือสภาพบ้านที่อยู่ต่ำกว่าถนนนะคะมีน้ำท่วมสูง50เซนติเมตรบางจุดสูงเกือบ1เมตรค่ะเจ้าของบ้านบางคนบอกว่าน้ำที่มาเร็วเมื่อวานนี้ขนย้ายทรัพย์สินไม่ทันต้องปล่อยให้จมหายน้ำก็ยังไม่ได้อาบค่ะเพราะว่าระดับน้ำในบ้านยังท่วมสูงแต่ก็มีแนวโน้มจะทรงตัวแล้วส่วนถนนหมายเลข 101 บริเวณหลักกิโลเมตรที่ 8 และ 9 นะคะมีน้ำท่วมพื้นผิวและข้ามไปยังอีกฝั่งรถเล็กสัญจรไม่ได้การจราจรติดขัดกว่า 1 กิโลเมตรผู้ใช้รถต้องเบี่ยงไปใช้เส้นทางอื่น ก็ถือว่าสถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอทางตอนเหนือของสุโขทัยที่อำเภอสวรรคโลกยังวิกฤตอยู่นะคะนี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดจากจังหวัดสุโขทัยค่ะ